อัปเดต 5 เกม NFT ที่กำลังจะเปิดตัวที่มันสามารถทำเงินได้และเล่นได้จริงๆ อยู่กับผมเจนะครับ เป็นเวลากว่า 1 ปีแล้วนะ ที่ตลาดเกม NFT ค่อนข้างเงียบเหงาไปเลย อาจจะเพราะด้วยตลาดของคริปโตที่ค่อนข้างซบเซานะครับ แล้วภาพจำที่ไม่ดีที่มีต่อเกม NFT แต่ช่วงนี้เนี่ยตลาดของ NFT ก็เริ่มที่จะกลับมาแล้ว ผมเลยจะมาอัปเดต 5 เกม NFT ที่ยังไม่เปิดตัวและใกล้จะเปิดตัว ซึ่งจะเป็นการบอกข้อมูลของเกมรวมถึงวิธีการทำเงินนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าการอัปเดตในคลิปนี้จะเป็นเกมที่ผมมองว่าค่อนข้างมีคุณภาพที่มันสามารถเล่นได้จริง ๆ และสนุกไปกับมันได้ ที่ไม่ใช่เกมกดกดคลิกคลิกแล้วได้ตังค์นะ ซึ่งก็อาจจะไม่ถูกใจคนที่ต้องการจะมาลงทุนและหากำไรจากมันง่ายๆ เยอะๆเลยทีเดียว โดยจะเป็นการเน้นไปที่ความสนุกในการเล่น แต่ยังคงคอนเซปต์เกม NFT ที่สามารถทำเงินได้ประมาณนี้ ซึ่งทุกเกมในคลิปนี้เขาก็เคลมตัวเองนะครับว่าเป็นเกมระดับ Triple A ถ้าเรื่องของกราฟิกของเกมเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเรื่องของ gameplay จริงๆ อันนี้ต้องรอดูเกมเปิดอีกทีว่ามันจะใช่เกมระดับ Triple A เหมือนที่เคลมไว้ไหม และคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ลงทุนนะครับ แต่เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับข้อมูลของเกมเท่านั้น ใครที่สนใจต้องการจะลงทุนก็คิดวิเคราะห์แยกแยะและศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะ เริ่มมาที่เกมแรกอย่าง Shrapnel เกมยิง FPS ในโลกของโตเกียวที่ล่มสลาย เกมนี้เล่นฟรีนะครับ โดยเราจะต้องค้นหาไอเทมที่มีค่าในเกม มันเป็นคริสตัลที่มีชื่อว่า Compound Sigma ซึ่งมันเกิดจากสะเก็ดดาวเคราะห์ที่ตกลงมาใน The Zone เมืองที่มีbarrier กั้นเอาไว้ ซึ่งเราเนี่ยต้องแข่งกับผู้เล่นคนอื่น เพื่อแย่งชิงไอเทมเหล่านั้น แต่หากเราตายเนี่ยของที่เราได้มาหรือเก็บมาได้เนี่ยรวมถึงอุปกรณ์ที่เราใส่มาตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเกม ไม่ว่าจะเป็นพวกแว่น Night Vision ชิ้นส่วนชุดพวกเกราะอะไรประมาณนี้ก็จะหล่นนะครับทำให้เพื่อนสามารถเอาไปใช้ได้ ซึ่งในระหว่างที่เราหาทรัพยากรเนี่ยก็ต้องคอยระวังผู้เล่นคนอื่นนะที่พร้อมจะมาตุยเราอยู่ตลอดเวลา ในหนึ่งเกมจะมีเวลากำหนดนะครับถ้าเรามีชีวิตรอดจนถึงเวลาที่มันกำหนดเนี่ยและสามารถไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่กำหนดเอาไว้ได้ในแต่ละตา และสามารถยึดมันได้ เราก็จะชนะในเกมนั้นไปนะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญในเกม ซึ่งมันเอาไปขายได้อารมณ์เหมือนเกม Battle Royale แต่เพิ่มเติมคือเก็บคริสตัลไปขายได้ประมาณนั้นกราฟิกของเกมนี้ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ว่าเราจะพูดได้เต็มปากก็ต่อเมื่อมันเปิดตัวเกมแล้วจริงๆ ถึงแม้ตอนนี้เกมจะไปอยู่ใน Epic Game และสามารถโหลดได้ แต่เรายังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในรอบของ Pre Alpha ที่จะให้เล่นได้เฉพาะคนที่ซื้อกล่องตัวละครจากตัวเกมเท่านั้น ซึ่งตัวละครในเกมนี้จะมีสกิลและลักษณะที่ต่างกันนะครับ ในเวอร์ชันของ Pre Alpha เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตัวเกมตอนนี้ค่อนข้างมาไกลละ ถึงแม้ว่ายังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่เสร็จอย่างพวก texture อะไรพวกนี้มันยังดูตุ่นๆอยู่ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นตัวเกมที่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไปว่าอะไรไม่ได้ คอยดูตอนเปิดตัวเกมจริง ๆ อีกที ซึ่งจะเป็นช่วงปี 2025 นะครับ เหรียญเกมนี้มีชื่อว่า Sharp เป็นโทเค็น ERC 20 นะครับ และใช้งานบน Avalanche มีจำนวน 3,000 ล้านโทเค็นที่มันเนี่ยจะไม่มินเพิ่มแล้วนะ ซึ่งเราจะได้เหรียญนี้จากการเล่นเกม จากการชนะในทัวร์นาเมนต์ เราสามารถสร้างทัวร์นาเมนต์เองได้ด้วยนะ ของรางวัลหรือกติกาเราก็จะเป็นคนกำหนดเองได้ สรุปการสร้างรายได้ของเกมนี้เท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะครับ 1. ได้เหรียญจากการเล่นเกมจนจบและชนะ 2. ได้จากแร่ Compound Sigma ที่หาได้ในเกมนำไปแลกเป็น NFT 3. การแข่งขันจัดอันดับทัวร์นาเมนต์ 4. จากการขาย NFT อย่างพวกปืน skin ตัวละคร skin ปืน ของตกแต่งตัวละครเป็นต้นนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็ประมาณนี้ผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในการทำเกมดังอย่าง Halo Call of Duty เป็นต้นด้วยนะครับ ซึ่งก็เปิดหน้าเปิดตากันทุกคนนะ เอาเป็นว่าโดยรวมน่าสนใจนะครับ และถ้าทำได้เหมือนในตัวอย่างมันก็จะโอเคมาก อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเกมที่เล่นได้ฟรี แต่จะสามารถทำเงินได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องติดตามข้อมูลกันต่อไป เกมที่ 2 Last Remains เอาชีวิตรอดจากซอมบี้และผู้เล่นคนอื่นที่พร้อมจะตุ๋ยคุณ เกมนี้เล่นได้ฟรีนะครับ เกมแนว Battle Royale ที่ผสมความ Survival เข้ามา เป็นเกมเอาชีวิตรอด Third Person กราฟิกสวยใช้ได้เลยนะ โดยเขาใช้เป็น Unreal Engine 5 นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นเกม Battle Royale ที่ผสม Survival เนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องจัดการหรือคอยหลบผู้เล่นคนอื่นไม่พอนะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องคอยหลบซอมบี้ด้วยนะครับ ก็คือชุลมุนเลยทีเดียวไหนจะเป็นคนไหนจะซอมบี้ นอกจากนี้ก็ต้องดูเรื่องของ stamina หลอดอาหาร ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าหากเราขาดอาหารหรือน้ำเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยตายได้เหมือนกัน โดยในเกมนี้เราสามารถเข้าไปในอาคารหรือสถานที่ต่างๆ เพื่อฟาร์มของฟาร์มเสบียงได้ ภายในห้องต่างๆ จะมีการ drop อย่างพวกอาวุธ NFT ซึ่งถ้าเราเก็บได้เนี่ยและชนะในเกมนั้น NFT ก็จะเป็นของเราไปเลย โดยเขาได้ดีไซน์ให้เราเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกห้อง แต่จะเป็นการ random สุ่มห้องในแต่ละตานะครับ ก็คือสามารถเข้าได้ทุกห้องจริง แต่จะมีการล็อกห้องหรือเป็นการ drop ของสลับกันไปเพื่อไม่ให้ซ้ำนะครับ นอกจากนี้ซอมบี้ยังมีมากกว่า 20 รูปแบบ skill ทำให้มีรูปแบบในการโจมตีที่แตกต่างกัน แถมมันยังมีบอสที่จะสุ่มเกิดในแต่ละด่านด้วยทำให้ในการเล่นเกมยากขึ้นไปอีก ในส่วนของตัวละครก็จะมีค่าความสามารถ skill ที่แตกต่างกันไป และการที่เราจะชนะในเกมนี้ได้ คือเราต้องหาจุดที่เฮลิคอปเตอร์กู้ภัย drop นะ ซึ่งเมื่อเราไปถึงในจุดปลอดภัยนั้นได้ตามเวลาที่กำหนดแล้ว 3 คนแรกนะครับก็จะเป็นผู้ชนะทันที เกมนี้ใช้เหรียญที่มีชื่อว่า Zombie Token ซึ่งถูกจำกัดไว้แค่ 1,000 ล้านโทเค็นเท่านั้นสำหรับวิธีการสร้างรายได้หลักๆ เลยก็คือ 1. ได้เหรียญจากการเล่นเกม และการจัดอันดับ Leaderboard 2. ปลดล็อก Battle Pass เพื่อนำ NFT อย่างพวกตัวละคร skin ที่ได้จากการปลดล็อก Battle Pass มาขายใน Marketplace และอย่างที่บอกไปนะครับว่ามาเล่นฟรี แต่ตอนนี้ไม่สามารถทำเงินได้นะ ก็คือเป็นเกมฟรีธรรมดาเลย เริ่มแรกเนี่ยจะแจกแค่ตัวละคร 2 ตัวที่ไม่สามารถขายได้ ซึ่งเกมนี้เราสามารถโหลดเล่นได้จาก Epic Game เลย ถึงแม้ตอนนี้มันจะสามารถโหลดได้แต่ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะกำลังอยู่ในช่วงการทดสอบ จะเปิดให้เล่นจริงๆเนี่ยในช่วงไตรมาสที่ 3 ปี 2014 นี้นะครับ เกมที่ 3 นะครับ Night Crows เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เป็นกระแสอย่างมากของค่าย Wemade เกมแนว MMORPG ที่ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นจาก Unreal Engine 5 ทำให้กราฟิกที่ออกมามันสวยสุดๆเลยนะครับ แถมเล่นฟรีอีกด้วย โดยเมืองในตัวเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากยุโรปในศตวรรษที่ 13 นะครับ การจัดองค์ประกอบของฉากการออกแบบบ้านเมืองค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว ตัวละครภายในเกมเนี่ยมีสายอาชีพให้เลือกถึง 4 คลาส และก็แตกย่อยไปอีกเป็น 8 สายนะครับเป็นเกมแบบ cross platform นะ ก็คือเกมมือถือที่เล่นบนคอมได้ เพราะว่ามีเวอร์ชัน PC มองผ่านๆมันก็คือเกม MMORPG ทั่วๆไปเลยครับ มีการลงดัน มีตีบอส มีการเก็บเวลพัฒนาตัวละคร ซึ่งพอเรามองดูเกมนี้ดีๆแล้ว เราก็จะเจอกับจุดเด่นที่น่าสนใจ ก็คือเรื่องของกราฟิกเกมนี้นะครับที่เลือกใช้เป็น Unreal Engine 5 ที่ต้องบอกเลยนะว่าเขาทำออกมาบวกกับการออกแบบเมืองในยุคกลางได้อย่างลงตัวทำให้มันออกมาดูดีจริงๆ ก็ไม่รู้จะไปติอะไรนะครับในเรื่องของกราฟิก ก็อย่างที่บอกนะว่ามันเล่นฟรี ผมเลยยกให้เรื่องนี้เป็นจุดเด่นของเกมนี้ไปเลย นอกจากนี้เกมนี้จะเน้นไปในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยต้องพัฒนาตัวละครอยู่ตลอด เพื่อที่จะสามารถมา PVP กับผู้เล่นคนอื่นได้ ใครที่เป็นสายแย่งบอส PK ชอบตุ๋ยผู้เล่นคนอื่น ก็น่าจะสะใจไม่น้อยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่เป็นสายฟาร์มบอสก็อาจจะเบื่อตรงนี้ไปเลยก็ได้ ฟีเจอร์เด่นๆของเกมนี้เลยก็คือจะมีเครื่องร่อนที่สามารถทำให้เราบินได้ภายในเกม มีระบบตลาดกลางที่สามารถซื้อขายกันได้แบบอิสระ ระบบติดป้ายประกาศรับจ้าง อย่างผมเนี่ยอยากได้ไอเทมนี้ แต่จนปัญญาแล้วไม่สามารถหาได้ หรือไม่มีเวลาก็ไปติดป้ายประกาศนะครับ หาคนไปหาไอเทมนี้แทนเรา กลับกันหากมีคนติดป้ายประกาศเราก็จะสามารถรับงานได้ประมาณนั้น ซึ่งก็จะได้เหรียญเป็นค่าจ้างนะครับ ในส่วนของระบบบล็อกเชนภายในเกมจะมี 7 เหรียญตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเหรียญ Crow จะเป็นเหรียญหลักของเกมนี้ใช้ในการซื้อขาย NFT ต่างๆ การแลกออกมาเป็นเหรียญอื่นเพื่อขายประมาณนั้นนะ ซึ่งเหรียญนี้สามารถสร้างขึ้นจากเพชรที่เราได้จากภายในเกม เกมนี้จะใช้เป็นระบบ Omnichain มันจะรองรับทั้ง 6 เชนนะครับ ก็คือ WEMIX Avalanche BNB Ethereum Chroma และ Polygon ทำให้มันเนี่ยสะดวกมากขึ้นในการซื้อขายเหรียญ สรุปวิธีการสร้างรายได้จากเกมนี้ 1. ได้จากการเล่นเกมนะครับ โดยที่เรานั้นจะสามารถเอาเพชรที่ได้จากการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม การขายของ การรับจ้างมาแลกเป็นเหรียญ Crow เพื่อขายได้ 2. เอาตัวละครของเราไปทำเป็นการ์ด NFT เพื่อขายในตลาด ซึ่งฟีเจอร์นี้ที่ผ่านมาก็เคยมีให้เห็นนะครับ อย่างพี่เอกที่ได้ขาย NFT ตัวละครในเกมเมีย 4 ไป 12 ล้าน ซึ่งระบบของเกมนี้ก็จะคล้ายๆแบบนั้นเลย เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกมาก ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นในวันที่ 12 มีนาคมที่จะถึงนี้ คาดว่าวันแรกที่เปิดเนี่ยเซิร์ฟคงแตกแน่นอนนะ Off the Grid เกม FPS แนว Battle Royale ในโลกของ Cyberpunk Dystopia จากค่าย Godzilla Game ซึ่งเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 3 เป็นเกมยิงอีกเกมนะครับ ที่กราฟิกไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาพัฒนาด้วย Unreal Engine 5 และถ้าให้พูดกันตามตรงสำหรับเกมแนวนี้ ถ้าเป็นเกมปกติที่ไม่ใช่ NFT หรือคริปโตเนี่ย ผมก็คงไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พอมันเป็นเกมที่มีคำลงท้ายด้วย NFT มันเลยดูน่าสนใจขึ้นมาทันที เพราะเกม NFT ส่วนมากนั้นไม่ค่อยมีคุณภาพขนาดนี้ คุณภาพในที่นี้สำหรับผมก็คือเล่นสนุกกราฟิกสวย ไม่รวมการสร้างรายได้นะครับ ถือว่าเป็นเกม Battle Royale ที่น่าเล่นอยู่พอสมควร ผู้เล่นเนี่ยต้องต่อสู้กันเองแบบ PVP ซึ่งเราต้องสู้กับผู้เล่นคนอื่นถึง 150 คนใน 1 เกม และยังมีภารกิจเนื้อเรื่อง PVE ให้เล่นด้วย โดยใช้แผนที่เดียวกันกับผู้เล่นอื่นๆ แบบเรียลไทม์การตัดสินใจในแต่ละครั้งของผู้เล่นคนหนึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเล่นเกมของทุกคน ตรงนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน หรือในลักษณะยังไง เอาเป็นว่าถ้ารู้แล้วจะมาอัปเดตไว้นะครับ ความน่าสนใจอีกข้อหนึ่งเลยของเกมนี้ก็คือได้คุณนีนบอมแคลมผู้กำกับหนังดังอย่าง District 9 และ Gran Turismo และได้คุณริชาร์ด เค มอร์แกนมาเป็นเบื้องหลังในการพัฒนาในส่วนต่างๆของเกมนี้ให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ รวมไปถึงยังมีคุณ
Olivier Henriot.
ที่มีประสบการณ์จากการพัฒนาเกมชื่อดังอย่าง Far Cry กับ Assassin's Creed มารับหน้าที่ในการเป็น Executive Narrative Director ซึ่งเราสามารถเล่นได้บนแพลตฟอร์มอย่าง PS5 Xbox Series และ PC นะครับ ในส่วนของระบบ NFT ในตอนแรกดูเหมือนว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะสร้างเกมปกติที่ไม่ได้มีระบบ NFT แต่ต่อมาเนี่ยก็ได้มีการระดมทุน ซึ่งได้มา 46 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ และได้สร้างแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Gunsea ที่จะเป็นเหมือนตลาดที่จะให้ผู้เล่นสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยน NFT ที่จะมีไอเทม skin อาวุธเป็นต้นนะครับ ซึ่ง NFT นั้นเราจะซื้อจากตัวเกมโดยตรงเลยไม่ได้นะครับ ก็คือทางผู้พัฒนาเกมไม่ได้ขาย NFT โดยตรงให้กับเรา แต่จะสามารถหาและรวบรวมไอเทมมาสร้างอาวุธเครื่องประดับแบบกำหนดเอง หรือจะเป็นการสร้าง skin ที่ไม่ซ้ำใคร เพื่อนำมาขายในตลาดนี้ได้ หรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันกับผู้เล่นคนอื่น อันนี้เป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆนะครับ การจะสร้างรายได้นั้นก็คือการขาย NFT นะครับ และดูเหมือนว่าจะไม่มีระบบเหรียญเป็นของตัวเอง มีแค่ตลาด NFT ที่เปิดให้ผู้เล่นซื้อขายกันเอง เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับการที่เราซื้อขายไอเทมในเกมที่เราทำกันเป็นปกติในเกมอย่าง CSGO ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่แค่จะมาในรูปแบบของบล็อกเชนและเกมสุดท้ายนะครับ Star Atlas เป็นอีกหนึ่งเกมฟอร์มยักษ์ที่น่าติดตามนะ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นมาหลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ 2020 โดย Automata นะครับ เกม MMO บน chain ของ Solana ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นนักท่องอวกาศไปสำรวจอาณานิคมใหม่ๆในอวกาศ ซึ่งจะมีระบบต่างๆ คล้ายเกม RPG ทั่วไปเลยนะ เช่น ระบบการต่อสู้ ระบบไอเทม การ craft ไอเทม การต่อสู้ PVP กันระหว่างผู้เล่น แย่งชิงดินแดนกัน มีมินิเกมอย่างการแข่งขันยานที่สามารถยิงกันได้ หรือจะเป็น Arena Shooter ยิงกับผู้เล่นคนอื่นๆ โหมดหลักๆ ที่ผมมองว่ามันน่าสนใจเลยก็คือจะมี Exploration โหมดนี้จะให้เราออกไปสำรวจอวกาศ โดยจะแบ่งเป็น 2 ระดับนะครับ ระดับแรกเลยคือจะเป็น Safe Zone ก็คือจะเป็นโซนที่ปลอดภัยในการออกไปสำรวจของรางวัลหรือสมบัติที่จะเจอในโซนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีมูลค่าสูง หรือหายากอะไร ส่วนโซนที่ 2 ก็คือ Deep Space เป็นโซนที่มีระดับความอันตรายสูง ซึ่งในการเล่นแต่ละโซนเราต้องใช้ NFT ที่ก็คือยานที่เราซื้อมาในการเล่นเกมนั่นแหละครับ ซึ่งถ้าเราเนี่ยเล่นในโซนของ Deep Space ยานของเราก็มีโอกาสที่จะพังหรือถูกทำลายไปได้เลย แต่มันก็แลกมากับการที่จะทำให้เราเนี่ยเจอไอเทมที่มัน rare หรือหายากมากขึ้นนั่นเอง อีกโหมดหนึ่งก็คือการ Role Play นะครับที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆ อย่างกัปตัน CEO นักล่า ซึ่งมีประมาณ 20 อาชีพได้นะครับ เหรียญในเกมนี้จะมี 2 เหรียญนะ ก็คือ Polis เป็นเหรียญนอกเกมที่อารมณ์คล้ายๆซื้อหุ้นบริษัทนะครับ ยิ่งถ้าเราซื้อเหรียญนี้มากขึ้น ก็จะยิ่งมีสิทธิ์มีเสียงในการออกความเห็นต่างๆ เหรียญที่ 2 จะชื่อว่า Atlas เอาไว้ใช้ในตัวเกมนะครับ ไว้ซื้อพวกยาน ซ่อมยานทำนู่นทำนี่ประมาณนั้นสำหรับวิธีการสร้างรายได้คร่าวๆนะครับ เพราะว่าตัวเกมยังไม่เปิด ในส่วนของนักลงทุนก็จะได้จากการซื้อขายเหรียญเก็งกำไร จากการครอบครองที่ดินในเกม และจากการสร้างจักรวรรดิในเกม เพราะมันเป็นเกมแนวแย่งชิงพื้นที่ปกครองภายในเกมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นของนักลงทุนเงินหนาๆนะ ในส่วนของเกมเมอร์ปกติก็จะได้จากการ roleplay เป็นอาชีพต่างๆ และได้ค่าจ้างนะ หรือถ้าเล่นเป็นพวกนักล่าก็อาจจะได้จากการคอยดักขโมยจากผู้เล่นคนอื่นๆอีกที่ และได้จากการขาย NFT ที่อาจจะได้มาจากการทำภารกิจต่างๆ ผู้พัฒนาเกมก็เคยมีประสบการณ์ในการทำเกม Call of Duty และหนังอย่าง Spider-Man ด้วยนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาหรือระดับต่างๆของยานรวมไปถึงหน้าที่ของมัน มีคนทำแบบละเอียดไว้แล้ว ส่วนจะเล่นได้จริงๆวันไหนยังไม่มีคำตอบนะครับ จากเดิมเนี่ยที่เขาเปิดให้ทดสอบของผู้เล่นที่ซื้อยานในปี 2022 และจะเปิดให้เล่นในปี 2023 ก็ได้เลื่อนมานะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเกินปี 2025 นะสำหรับเกมนี้ที่จะเปิดให้เล่นจริงๆจังๆ รออัปเดตกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่สนใจก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เกมที่ผมได้นำมาอัปเดตในคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะที่มองว่ามันน่าสนใจ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าบางเกมถ้าเป็นในส่วนของเกมเมอร์จริงๆ มันไม่ได้ว้าวอะไรหรอกเกมอื่นยังมีดีกว่าเยอะแยะเลย แต่พอเป็นในรูปแบบของเกมที่มันสามารถทำเงินได้ ผมเลยมองว่ามันน่าสนใจดี ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หรือผมมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ